ถนนบ้านเขาก็มี ก็ไม่ได้กว้างเนาะอันนี้อยู่ในเมืองมันก็ไม่กว้างจ้ะบ่ คับแคบคือกันจ้ะ โอเคเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไป ช้อปปิ้งสักหน่อยเนาะ เดินพาเขาช้อปปิ้งเอ๊ะแต่แปลกทำไมจอมันดำเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะขอบคุณ อันนี้เป็นร้านเล็กๆร้านไม่ใหญ่ แต่ ถ้าเบิ่งจริงๆแล้ว ประเทศ ไอ้ เมืองนอกน่ะบ่ได้สวยงามปานเมืองไทยเดะจ้ะ ถ้าดูกันจริงๆแล้วอะ ดูกันจริงๆแล้วประเทศเขาไม่ได้สวยงาม เท่าประเทศไทยประเทศไทยเราสวยงามกว่าอันนี้เป็นแบบ คล้ายๆเป็นแบบพวกร้าน บ้านเราเอิ้นเอเชียเนาะเป็นของ จะมีแต่ของพวกเอเชีย แต่จะไม่พาเดินดูนานหรอก เพราะว่าจะรีบซื้อแล้วก็รีบกลับหนี แต่ว่ารู้ว่าของมันอยู่หม้องใดเนาะ ต้องหาก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนละคนจ้ะคุณยาย อ๋อจ้ะ <chuckles> คุณยายหลงอีกแล้วใช่ไหมน้องออย หลงกับน้องคนนั้นใช่เปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวหาก่อนไม่รู้อยู่ไหนแล้วแต่เดี๋ยวก็มาแล้วก็จะซื้อไปด้วยนั่นแหละ อุ๊ยจะว่าไปชูรสจะหมดกินแล้วซื้อชูรสก่อน ชูรสจะหมดกิน ชูรสจะหมดกิน ดูจากการ วางของก็ บ้านเรา ระเบียบเรียบร้อยกว่าใช่ๆๆ คือบ้านเราแบบ บอกเลยว่าเมืองไทยเราน่ะ ถ้าใครมีเงินนะสวรรค์จริงสวรรค์สวรรค์ตรงๆเลย สวรรค์สวรรค์สวรรค์ชัดๆเลย อยู่ไสน้อ เพราะว่าได้มาแล้วก็จะซื้อหน่อไม้ดองไปด้วยเลยไอ้ เมื่อกี้เห็นชูรสนี่อะ ได้ชูรสหนึ่งห่อเพราะว่า ขาดไม่ได้คือชูรสชูรสเราจะหมดแล้ว เออแล้วก็วุ้นเส้นอีกวุ้นเส้นวุ้นเส้น เราต้องซื้อวุ้นเส้นไปตุนด้วย หาก่อนหาก่อนหาก่อน โอ้ย วุ้นเส้นนี่ต้องซื้อให้ถูก ยี่ห้อที่เคยกินนี่ ถ้ายี่ห้ออันบ่เคยกิน เคยซื้อไปแล้วแบบ มันบ่เป็นตากินมัน นี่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  นี่ออยพี่กินตาไอ้เกษตรไหม วุ้นเส้นตาเกษตร วุ้นเส้นตาเกษตร พี่ชอบกิน มันนะ มันคือกลับหัวกลับหาง เพราะว่าเคยซื้อไปหลายหลายอย่างเนาะ แล้วมันกินไม่อร่อย เอาไปทำไปกินแล้วมันไม่มันบ่แซ่บเห็นไหม เนี่ยนั่น เดี๋ยวซื้อห่อใหญ่ ไปด้วย มาซื้อทีก็ตุนเนาะเพราะว่าเราจะไม่ต้องมาบ่อยๆ ผักดองอยู่ไสน้อบัดทีนี้หาซื้อผักดอง หาผักดองก่อน บ่ได้มาโดน หนีจากเขาเจ้ากัน ย่างสวนบ่ได้ โอ๊ยซังเด้ ขอบคุณนะคะ